เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
มาเจอพวกเรา PROXIE ได้นะครับ ในวันที่ 29 และ 30 เมษายนกับงาน
KONNECTHAI
ซึ่งจะจัดขึ้นณ Impact Exhibition Hall ที่เมืองทองธานีครับ
โดยในงานนี้นะครับพวกเรา PROXIE รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่จะได้ร่วมเวทีกับศิลปินหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณชาอึนอู
รวมไปถึงคุณบิลกินและคุณเจฟซาเตอร์ครับทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเรา PROXIE ก็ต้องขอขอบคุณทาง KONNECTHAI มากๆเลยครับ ที่ชวนพวกเรา PROXIE ไปเป็น Special Guest นะครับ
ครับผมพวกเราทั้ง 6 คนนะครับก็อยากจะเชิญชวนเหล่า user ของพวกเรานะครับผมมาร่วมสนุกกับพวกเราแล้วก็พี่ๆศิลปินท่านอื่นกันเยอะๆนะครับ
ครับผมโดยสามารถจองบัตรและติดตามข่าวสารข้อมูลได้ที่ www.connectthai.com ครับผม และโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ KONNECTHAI ครับ
ครับผมแล้วเจอกัน
เจอกันครับ
เชียร์
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย